ครับอาหารเรา มีไข่ต้มปลาทอดมันตัวเล็กเนาะ เลยเป็นเละๆหน่อยนึงแต่กรอบครับผม นี่น้ำจิ้มเขาน้ำจิ้มกินกับปลาทอด แกงเลียงครับผมนี่เนาะ อันนี้ก็ กระดูกอ่อนทอดอันนั้นก็เนื้อ หมักกระเทียมครับผมไข่แกะไว้เรียบร้อยแล้วมาทานข้าวทำกัน มาวันนี้ กินข้าวทำกัน โอ้มีหลายอย่างอันนี้แกงเลียงได้พี่น้องเด้อ แกงเลียงนะอ่ะให้ดูแต่ละอย่างก่อน ไอ้น้ำจิ้ม น้ำกิน กินน้ำจิ้มแท้คือทอดปลาครับผม ทอดเองเลยปลานิ่นตัวเล็กๆเนาะ มี กระดูก อ่อนด้วยครับผม มามากินข้าววันนี้มาพี่น้อง อ่าเรียงมานี่กับข้าวเราอยู่ตรงนี้ นะครับผม กินปลาคือว่าปลานี่เป็นปลานิ่นตัวเล็กๆเนาะครับผมทอดเหลืองๆกับกรอบ ทานได้ทั้งกระดูกนะครับผมเราต้องทอดให้กรอบเนาะ โอ้ยพี่น้องเลยเหลืองกรอบ กรอบดีแท้ๆ น้ำจิ้มแบบ เราทำสูตรง่ายๆนะครับผมใส่พริกหั่นเอาแล้วก็ซีอิ๊วขาวน้ำปลาชูรสรสดีนะครับผม หรือน้ำตาล สุดยอดเรื่องของกรอบพี่น้องเอ้ย กินทั้ง กระดูกเลยครับผมกรอบเนาะทอดเคี่ยวได้เลย เนื้อแกงเลี่ยงครับผม แกงเลี่ยงกับปลาทู มีฟักทองด้วยมีบวบด้วยวันนี้เนาะ แต่บ่ติดใจเท่า ทอดปลาเด้อพี่น้อง กรอบกรอบ กินคนเดียว อนุญาตใส่มือ ปลาเนี้ยก็ทอดเองเนี่ย มึงก็จะทอดไปหรอก อืม แซ่บหลายพี่น้องครับ กระดูกหมูอ่อน ไข่ต้มเนาะ เอาละเนาะ